ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ชู ของสามีกบใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวก็ส่งสามีกบนี่นะ เป็นคนที่ชอบสั่งของออนไลน์จริงๆ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะคะ <laughs> Walmart อีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ของออนไลน์ตลอด สามีกบนี่ชอบ ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ชอบจริงๆนะ กบไม่รู้ว่าเขาสั่งอะไรนะ แต่เขาชอบสั่งของเนี่ยค่ะ Walmart dot com นะคะ อู้ต้นคริสต์มาส เบาสิอะไรอ่ะ ที่รักสั่งอะไรอ่ะ
ไหน Air filter cabin air filter
ก็บอกก็บอกเพื่อนๆแล้วใช่ไหมคะว่าบ้านเราเนี่ยสั่งสั่งของออนไลน์บ่อยมาก อยากรู้คืออะไร
โอ
วิธีการแกะกล่องของผู้หญิงกับของผู้ชายต่างกันนะ
้ แค่นี้แหละ
เพื่อนๆนี่คือการแกะกล่องของผู้ชายนะ เวลากบแกะกล่องนะ จะไม่เหมือนแบบนี้เลย อันนี้มันคืออะไรคะทีละ
ใส่ลูก air filter cabin air filter อะไร
มัน มันคืออะไร
ไม่ให้ขี้ฝุ่นก้านขี้ฝุ่นเข้ามาข้างในรถไง
อ๋อ คืออะไรอีกแหละ หนูก็ไม่เก็ต
Air filter
ลอง turn turn มาฝั่งนี้นี่หนูไม่เข้าใจ มันใส่แล้วมันใส่ตรงไหนของรถอะที่รัก
ในรถเปิดไอ้ compartment
ข้างในรถอยู่ตรงที่เกะของหนูเหรอ
Yes ma'am.
ที่เกะของหนูที่ใส่ของหนูเหรอ แล้วก็เปิดแล้วเข้าไปเหรอ
ครับ
แบบนี้นะคะ สามีของกบซื้อบ่อยมาก เขาบอกว่ากลิ่นมันฆ่าเชื้อเหรอที่รัก
แล้วมันมีกลิ่นในรถต้องเราก็
แล้วทำไมมันมันมีตัวนี้ด้วยอ่ะที่รัก
เราสกปรกนั่นเชื้อโรคมั้ง
อ่ะฮะฆ่าเชื้อโรคด้วยใช่ไหม
ไม่อันนี้เชื้อโรคต้องทำให้มีกลิ่นออกมาเราจะต้องเปลี่ยนอันนี้ข้างในรถไม่ให้รถมีกลิ่น
โอเค โอเค หนูไม่เข้าใจ <laughs> คน คนคนคนเขาดูแลรถกับคนที่ขับ คนที่นั่งเฉยๆก็เหมือนกบก็ไม่ก็ไม่เก็ตอยู่ดี รีวิว รีวิวอ่ะ ของที่สั่งออนไลน์มานะคะ เมื่อกี้นะคะ แอร์อะไรของเขาไม่รู้หรอกที่เป็นที่กรองอากาศนะคะ ในรถ เราก็มาผัดกะเพรานะคะ อย่างที่บอกกบขอบอกหน่อยนะว่า ผัดกะเพราของกบนะคะ ผัดกะเพราที่บ้านหลังนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนบ้านหลังอื่น หรือว่าอาจจะเหมือนก็ได้นะ ผัดกะเพราที่นี่บ้านหลังนี้นะ ชอบแบบมีน้ำเยอะๆนะ ไว้คลุกข้าวนะคะเพื่อนๆจ๋า กบเคยพูดหลายคลิปแล้วเนาะว่า บางคนเขาอาจจะชอบแบบแห้งๆนะ แห้งๆก็อร่อย แต่กบชอบแบบมีน้ำ กบปรุงแล้วนะคะเดี๋ยวกบขอเพิ่มน้ำตาลนิดนึง เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเผ็ดมาก เผ็ดสุดๆเลยนะคะ กบอยากกินแบบวันนี้กบอยากกินผัดกะเพราแบบเผ็ดๆโอเคกบก็เอาใบกะเพรานะคะนี่คือใบกะเพรานะคะที่กบเคยทำคลิปเอาไว้นะคะอยู่ในตู้เย็นนะ ใส่ลงไปเลยช่องแข็งนะคะ เดี๋ยวผัดไปผัดมาเขาก็ จะละลายออกมานะคะเพื่อน เพราะว่าเอาออกมาจากช่องแข็งนะคะเดี๋ยวมันก็จะ พอมันนี่มันก็จะออกมาจากก้อนนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ผัดกะเพราไก่จ้า เนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆจ๋าได้ไหมไหมเขาก็จะออกมาแต่สีเขียวแบบสีเขียวสดมากผัดกับใบกะเพรานะคะถ้าทำแบบแช่แข็งแบบที่กบเคยทำนะ คือใบกะเพราก็คือแบบ ยังเขียวแบบนี้เลยนะเพื่อนจ๋า สดมาก ทำแบบนี้เก็บเอาไว้ก็จะได้แบบ เหมือนกับแบบว่า เหมือนเรากินผัดกะเพราแบบสดๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เหมือนเรารู้สึกว่าได้กินผัดกะเพราแบบเก็บมาจากสวนเลยอย่างเงี้ย ต้องขอบคุณเฮจินะ ที่ให้ใบกะเพราเรานะคะปิดเตาก็เสร็จแล้วนะคะ มื้อเย็นของกบนะคะผัดกะเพรานะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆจ๋าผัดกะเพราของกบนะคะกบก็จะมีซุปนะคะ นี่ค่ะต้มผักกาดดองนะคะใส่กระดูกหมูนะคะเพื่อนๆกำลังอุ่นนะคะ เพราะว่ากบทำไป เมื่อวานนะคะแล้วก็เหลือเหลืออีกมื้อนึงนะ ก็เป็นแบบว่าผัดกะเพราแล้วก็ต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมูนะคะ ก็พอแล้วนะคะสำหรับเราวันสองคนนะคะผลไม้ของเราก็จะ มี สับปะรดนะคะแล้วก็องุ่นเขียวองุ่นองุ่นสีแดงแล้วก็องุ่นเขียวนะคะ สามสิบบาทอะเพื่อนๆคือแบบหวานแล้วก็ฉ่ำมากอะโอ้ยกบดีใจอะ ดีแล้วที่กบตัดสินใจซื้อมาสามลูกนะคะโอเคค่ะ กบก็ ทักทายด้วยการรีวิวอะรีวิวของที่ได้มานะคะแล้วก็มาทำผัดกะเพราให้เพื่อนๆดูนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็รีวิวอาหารเย็นนี้นะคะโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋าที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะกบไปแล้ว